สวัสดีค่ะ วันนี้การพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามบีด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเชื่อมโยงกับไพ่นะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ประจำตัวของคุณนะคะ และเทวดาที่พาคุณมาเจอบีในวันนี้ท่านต้องการเชื่อมโยงอะไรกับคุณ ต้องการบอกอะไรคุณนะคะ มาดูกันนะคะ มาเราจะสุ่มไพ่ไปด้วยกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ความพอเพียงนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึงว่าช่วงนี้นะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ บอกว่าลูกเอ๋ยช่วงนี้ถ้าลูกหมั่นสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัตินะ ชีวิตลูกดีขึ้นแน่นอน สิ่งใดที่ลูกคิดสิ่งใดที่ลูกหวัง ลูกย่อมได้มัน และช่วงนี้หลายๆ คนอาจจะหันมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายพอเพียงประหยัด รู้จักวางแผนการเงินมากขึ้น ไม่ปล่อยตัวเองใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเหมือนที่ผ่านมาใครที่คิดหวังเรื่องรถเรื่องบ้านในอนาคตก็จะได้ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าก่อนที่จะได้บุญเก่าบารมีเก่า ก็ต้องเสริมบุญใหม่บารมีใหม่ด้วยนะ เพราะทุกอย่างตัวบุญเท่านั้นที่จะนำพาลูกๆทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ให้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกปรารถนาได้นะ แล้วก็การทำมาหากินนะคะ คุณช่วงนี้นะคะ ท่านบอกว่าให้คุณใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ อย่างแบบว่ารู้จักกินรู้จักใช้เนาะ ไม่ฟุ่มเฟือยเหมือนที่ผ่านมานะคะอ่ะใบที่สองค่ะ รจนากับพระสังทองค่ะ ช่วงนี้นะคะ ท่านบอกว่าท่านดูแลคุณเป็นอย่างดี เปรียบเสมือนบุตรธิดาหรือคนรักเลย สังเกตไหมคุณทำอะไรมักจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู คุณทำอะไรเหมือนคุณนะคะ ช่วงนี้จะเป็นคนที่มีความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ และคุณเองก็มีความคิดที่แบบว่าอยากทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ท่านบอกว่าทำทีละอย่างแล้วสำเร็จแน่นอน ช่วงนี้หลายๆคนนะคะ ก็มุ่งมั่นและตั้งใจทำมาหากิน มุ่งมั่นตั้งใจหาเงินหาทอง ร่วมกันกับครอบครัวสามี ใครมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้สามีก็ถือว่าเป็นสามีที่ตามตามใจภรรยานะคะ ถ้าเป็นสามีคุณก็ต้องเชื่อฟังภรรยานะคะ แล้วได้ดีแน่นอนนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าท่านรักและดูแลคุณติดตามคุณทุกแห่งทุกหนนะคะ ขอให้คุณมีเพียงศรัทธาและเดินทำเดินทางทำความดีต่อไปนะคะ ใบที่สามค่ะ สรุปค่ะ ไพ่พระศิวะนะคะ ไพ่ใบนี้ท่านฝากบอกว่าจิตใจของคุณนะคะ จงหนักแน่นให้เหมือนดุจหินนะคะ ไม่ว่าอะไรมากระทบก็ปล่อยวางซะ ไม่ว่าอะไรมาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจก็จงปล่อยวางบ้าง มันฝึกสมาธิวันละห้านาทีสิบนาทีและควรที่จะทำลายกำแพงหรือความกลัวหรือสิ่งที่เป็นอดีตได้แล้วนะ เพราะว่าถ้ามัวแต่คิดถึงอดีตที่ไม่ดี มันจะดึงเราไม่ไปสู่อนาคตที่ดีได้ วันนี้นะคะไพ่พระศิวะมหาอุดก็หมายถึงว่าถ้าใครเคยผ่านเรื่องราวอะไรมานับจากนี้คุณจะพบแต่ความโชคดี มีดวงคนอุปถัมภ์ค้ำชูเทวดาเกื้อหนุน และมีเซนส์สัมผัสด้วยค่ะ